ของหมดเป็นลังทำใหม่
หั่นมะนาวประมาณ30 ลูก
บีบมะนาวนั่งกินกันจนเปรี้ยวอ่ะ
บีบลูกเดียวอ่ะ
ไม่ต้องใส่งานหรอกวางธรรมดาเนี่ย
ต้องเป็นข้าวญี่ปุ่นใช่ไหม
มันคือพวก ยาฆ่า
เขาเรียกว่าน้ำยำ
โอ้แม่งพี่หนุ่มเหมือนเยี่ยวจริง
ทุกวันนี้นี่อะไรลำบากไม่เอาแล้ว
แล้วพี่เอาน้ำตาแดงมาใส่ทำไม ยัง พูดอยู่กับโซลาร์เซลล์
ตอนนี้เงินไม่เข้าตำรวจ
อันนี้มันเป็นของเมืองนอกเลยไม่มีเป็น เมืองนอกก็โดนไง อ้าวแล้วกินไม่โดนโดน
โอ้
จะใช้จานไม้ค่ะ
โอ้ยอีกสองอันเลย
นี่อันหนึ่งอันยังไม่ โอ้
แม่
น้ำไปทำเกี๊ยวซ่านะ
เออ
ไม่ทานแดง ข้าวเดียว
ใช่เหรอ
บอส เชดไอเหี้ยฝ้าเลย ไอเย็ดเป็ดฝ้าเลย โอ้โห ฝ้าแดกกล้องเลยครับเย็ดเป็ดแฮมเบอร์แฮมเบอร์
จานมาหน่อย เออ
ต้มอร่อยอ่ะ
ที่พี่ตักข้าวเป็น
แค่เลย
ใช่มันไม่มีอะไรหรอกท้องจะร่วงเลย คุณตาน่ะ ตาเพียบเลยอ่ะ
เป็นจ้าง ผมมาคือ จ้างในผับ แล้วก็เป็นช่างไฟในผับ
พ่อจานเปล่า
อ๋อ
เขาเรียกว่าอะไรนะ ฮะ
สตรอเบอรี่ crumble เมื่อกี้พูดกับร้านมาเลย
เออ เอาตกใจหมด
ได้ยินนะได้ยิน กินอร่อยอร่อย
เอามีแบบไม่แกะไหมครับ
แกะเองครับ ครับผม
อร่อยอ่ะ
โอ้นี่ซอฟเบย์ได้เลยเนี่ย
ซี่โครง
ขอชมหน่อยดิซอเบโอ้โห
ป่าไม่บอกแกะจากกองมาพี่โอ้โห
แสงสวยแสงสวยโอ้โหวุ้นเส้นอันเนี้ยข้างๆเนี่ยสุดยอดเลย
ขอลิ้มหน่อยได้ไหมขอลิ้มได้ไหม
อะไรนะ
ขอลิ้มได้ไหม
มาครับ
อะไรครับขอบคุณครับเดี๋ยวไปอาบน้ำก่อนพี่มานั่งเล่นด้วย
มามามา
ได้ กินกันเรียบร้อยแล้วเหรอ
ได้ครับพี่
โอ้พี่เพิ่งจะเสร็จเองว่ะ ถ้ากินอิ่มมานั่งกินด้วยกันนะ
ได้เลยครับพี่
เอาอีกเหรอลงรับหน่อยลุงลง ใจเย็นอันนี้ยังแดกไม่หมดเลยเพื่อนรัก สั่งของเราลองบุกจำได้ไปเลย ได้ป่ะ กุ้งไอโบอ่ะ เนี่ยใส่เพิ่มเนี่ยไม่เค็มโดนเก่ากี้ไป2 ดอกไอสัตว์
ถึงเครื่องถึงเครื่อง
ขึ้นสมองเลยไอ้เหี้ย
พี่เล็ก กินไอ้ต้มเนื้อพี่โหน่งอะกับน้ำจิ้มซีฟู้ด
เหรอ กำลังบอกว่ามันเริ่มเย็นแล้วนะ
แจ๊คขวาเออดี
เอาดิ
ครั้งแรกได้อยู่ไหมแจ๊ค ครั้งแรกได้อยู่เนาะ
ให้อยู่ดิพี่แจ็คไม่ได้ตอบก่อนที่ไหน
เอาเหรอใครกางเต็นท์วะ
พวกทีมช่วยกันกลาง แต่มันก็โอเคแหม ถ้าจะกางเองซะหน่อยอะไรเงี้ยวันหลังก็ช่วยได้ถ้ามีเต็นท์มาอะไรเงี้ย เก้าอี้อีก2 ตัวจบอ่ะอยากให้แบบโอเคนะเอาโต๊ะแล้วกัน แต่สะดวกหน่อยก็ต้องมีแต่เจ็บนิดนึง
เดี๋ยวรอทีเดียวเลยค่อยเก็บทีเดียว
อยู่ก็จะทำต่อ
ทำอะไร
ก็กินเนี่ย
แล้วก็เดินกลับ
ก็กินเลยก็กินเลย
เดี๋ยวทำซอสเยอะ
ใช่เลิกช่วง
มันจะได้แบบมีขนมญี่ปุ่นไหม
พี่ไม่ได้ชวนทุกคน
ขนมญี่ปุ่นมีไหม ขนมแบบผัด
อ๋อที่พี่เคยเล่าให้ฟังนี่หว่าว่าเพื่อนพี่ใช่ป่ะที่
โอ้เกินไป
กางเต็นท์แล้วแบบ
ดังโกะธรรมชาติอะไรอย่างเงี้ยนึกว่ามาตำข้าวเหนียว
ชวนกินข้าวแล้วแบบมาหมด เราชอบเลนไนน์อะ
สวัสดีครับผมไม่มีคลิปเลยครับรอบนี้ครับรั่วอยู่ครับเที่ยวกับเพื่อนวันนี้เรามา meeting กับแก๊งโอกาวา เต็นมาร์กแล้วก็นอร์ดิส คือไม่มีอะไรนะคลิปเมื่อวานก็ไม่ได้ถ่ายไม่ได้อะไรเลยอ่ะสัญญาว่ารอบหน้าจะแก้ตัว <laughs> จะเป็นคนดีกว่านี้จะไม่เหลวแหลก
เหลวแหลกเหรอเหลวแหลกเหรอ
แล้วดูดิเมื่อวานเหลวแหลกมากเลยอ่ะเน้นในเรื่องแดกเป็นหลักเมื่อวานชีวิตเหลวแหลกเน้นแดกเป็นหลักเลยครับไม่ถ่ายคลิปถ่ายเหี้ยอะไรเนี่ยเช้านี่เช้าต้องกินอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้นี่เป็นไงอ้าวมองไม่เห็นไอสัตว์อย่างเงี้ย นี่เป็นไง เขาเรียกว่าเมนูอะไรครับอันนี้เรียกเมนูอะไรครับ
ยูทูบเบอร์ Egg Benedict
Egg Benedict หรือเรียกอย่างว่า
Poached egg
เฮ้ย แต่ถ่ายกับสายบุ๊ทหน่อยดิเสียหายดิคนเนี้ย บุ๊ทครับไทยแลนด์ไม่ใช่เหรอเราอะ ใช่ป่ะน้องรักน้องรักบุ๊ทครับไทยแลนด์ใช่ไหม
เมื่อคืนใคร
กูนี่แหละไม่มีใครหรอกกูนี่แหละกูแข่งเรือกันอยู่
ถามเมนูดิ
ชื่อเมนูอะไรเดี๋ยวชื่อเมนูอะไรมานี่มาหน้ากล้องชื่อเมนูอะไร
Egg Benedict
เรียกว่าอะไรนะ
Egg Benedict
อีกรอบนึง
Egg Benedict
เริ่มไม่เหมือนใครแล้วอีเหี้ยเริ่มไม่เหมือนเริ่มเพี้ยนแล้วสัญญาว่ารอบหน้าจะทำตัวให้ดีกว่านี้รอบนี้มีแค่นี้นะ
และคือลง YouTube แค่นี้นะ
ลงยูและลง YouTube แค่นี้เลย รอบนี้เหลวแหลกมากเหลวแหลกเน้นแดกเป็นหลักแล้วละเกะละกะเลยเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยไม่เหมือนในคลิปก่อนๆที่เคยทำมาเลยเนี่ยเละเทะละเกะละกะเพราะคนเยอะไงคนเยอะก็เลยก็เป็นแบบนี้แหละ แต่จริงแล้วคือคนเยอะมันก็ความจริงก็จะเป็นอย่างนี้แหละในคลิปที่ผ่านๆมากูก็เฟกมั่งจัดวางเก็บขยะให้มันดูสะอาดไปงั้นแหละ เดี๋ยวมันไม่คูลไหนดูดิไหนดูดิ ช็อตนี้ให้ออกเลยครับ3 2 1กิน ตึ๊ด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 ดีไหม คำที่สองจัดไป ซีนซ่อมซีนซ่อม3 2 1ตึ๊ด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  เขาจะรู้ไหมว่าเวลาเราถ่ายเราเป็นอย่างนี้กัน
ไม่รู้หรอก
เดี๋ยวพี่ถ่ายเบื้องหลัง
เขาจะรู้ไหมว่าเวลาเราถ่ายเราเป็นอย่างนี้กันแต่ขอไปกินก่อนนะปิดคลิปแค่นี้นะครับ วันนี้ ไปก่อนครับผมสวัสดีขอบคุณที่ติดตาม GuStory ไปแล้วครับผม